พวงมาลัยทำพิษหลังจากบิ๊กทินโดนปฏิเสธการรับพวงมาลัยจากนายใหญ่งานนี้กลายเป็นว่าบิ๊กทินเลยออกลูกลุยเข้มปฏิรูปกองทัพ จนคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาวิเคราะห์ถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวว่าน่าจะเป็นการทิ้งทวนทิ้งภาระและทิ้งปัญหาไว้ให้กับคนที่จะมาสานต่อกลาโหมคนต่อไปงานนี้อาจเข้าทางบิ๊กแดงเนื่องจากเกิดรอยร้าวความบาดหมางระหว่างกองทัพกับพรรคเพื่อไทยโดยตรงใช้บารมีครูไม่ชอบอยู่ดีไม่ว่าดีจริงๆ
กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ บิ๊กทินก็ถึงไหนก็ถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่รับพวงมาลัยก็ส่งกันเกียร์ให้เลยทีนี้
อ่าก็เขามีคลังแสงอยู่
เขาก็มีคลังแสงอยู่ คือการรัฐประหารในประเทศไทยนั้น นะครับเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีครั้งสุดท้าย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีกฎหมายใด จะไปเขียนห้ามรัฐประหารได้ เพราะเริ่มต้นก็ยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญ
เออ
นิรโทษตัวเอง
เออ
และก็เป็นรัฐาธิปัตย์
เออ
มีอำนาจเหนือนิติบัญญัติบริหารตุลาการ
เออ
ไอ้พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมจะไปทำมันแมวอะไรได้ แต่ว่า สะใจได้แน่
เออใช่
แต่ว่าเพื่อชี้ให้เห็นว่า ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันก็มีที่มาที่ไปนั่นแหละ นะครับผมฟังมาอีกซีรีส์หนึ่ง เพียงแต่ว่า ทุกอย่างมันจะเป็นเหตุหมด เมื่อการแสดงความไม่ไว้วางใจ นะครับ ระหว่างกัน รัฐบาลที่ถูกยึดอำนาจก็คือการแสดงความไม่ไว้วางใจนะ ระหว่างกองทัพ และรวมกระทั่งแม้กระทั่งการตั้งคณะกรรมการเนี่ยนะครับที่ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศพม่าเนี่ย ที่มีรองปราณปรีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเป็นประธาน มีผู้จัดการเหล่าทัพหน่วยงานต่างๆมากมาย ขาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหมือนกัน เห็นไหม คือไอ้ความบริหารบ้านเมืองแปลกๆแบบนี้เนี่ย นะครับมันจะนำพาไปสู่เป้าเดียวทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
แม้กระทั่งเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต ก็ยังหาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้
อืม
เพราะว่าพอถูกจี้ในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ย ท้ายที่สุดก็ไปกฤษฎีกาเชื่อขนมกินได้ไม่มีหรอกไตรมาสสี่ เพราะว่าไอ้ที่แถลงคุณไม่เคยมีความพร้อมอะไร
อืม
นะครับไม่มีความรอบคอบเสด็จน้ำก่อน แล้วออกมาแถลงแล้วก็มาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมานี่นะครับ ข่าวที่ปรากฏในวันนี้ที่นายกเรียกบรรดาพรรคร่วมเข้าไปคุยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องเงินดิจิตอลเรื่องคอรมอเขาก็ปฏิเสธตามฟอร์มเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
ไอ้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาสำหรับพรรคร่วม
ใช่
เพราะเนี่ยนะครับ เงินดิจิตอลเนี่ย มันจะนำพาไปสู่ให้เขาเดือดร้อนในพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
นอกจากนี้นะครับงบของในกระทรวงทบวงกรมตัวเองเนี่ย ถูกเจียดออกไปแล้ว ยังจะต้องเสี่ยง กับคุกตาราง
อืม
คือวอนหาคุกกันแท้ๆเพราะนี่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเราดูว่าถ้าเขามีความมั่นใจเนี่ยตอนแรกก็พูดใช่ไหมว่า จะเสนอเข้าคอรอมอภายในเดือนนี้
อืม
นะครับเพื่อที่จะเดินไปตาม ไตรมาสสี่ให้ได้ พอถูกเรื่องธกสก็ไปถามกฤษฎีการอกฤษฎีกา แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามีการตัดสินใจว่า จะเอาเรื่องเข้าคอรมอนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ เพราะตามกำหนดการเดิมที่เคยได้ยินข่าวกันมานั้นนะ เพราะนี่มันคือทางคือทางไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น พอมันเป็นดิวอัปยศอดสูเป็นดิวเป็นดิวนรกอ่ะ
อืม
มันไม่มีอาญาสวรรค์มีแต่อาญานรกอ่ะ ต่อไปนี้เนี่ย เรามองเอมองก็เห็นแล้วว่า ทุกเรื่องราวที่มันปรากฏและสถานการณ์ข้างบ้านเนี่ย สิ่งที่ปรากฏทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยนำพาไปสู่การล้มกระดานได้ทั้งหมดเลย
ใช่
และปัจจัยก็มาจากคนคนเดียวอีกเป็นหลักนะ
อืม
สี่เก้าก็คนเดียว ปีห้าเจ็ดก็คนเดียว และสิ่งที่เกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ก็มาจากปรากฏการณ์คนคนเดียวกันอีก เพราะทุกเรื่องเนี่ยนะครับที่ปรากฏณขณะนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่หยิบยกใช้มาเป็นสาเหตุได้ทั้งสิ้น นะครับเรื่องการขัดรมราชวงการเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไปแล้ว
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ไป แต่ว่าก็มีการก่อตัวภายใต้ว่าคิดมิติอะไร
อืม
เพราะการสำแดงตนอย่างผิดสังเกตทั้งหลายเนี่ย บางทีเราเข้าใจบางทีเราอาจจะเข้าใจว่า เขามีปัญหากันนะ เหมือนเล่นไพ่แล้วตั้งใจไปตีโง่อะ
เออเออ
พี่น้องเขาไม่เล่นดัมมี่
ใช่ใช่
นึกว่ามันแข่งขันกัน
เออ
แต่ว่ามันตั้งใจให้ให้ตีโง่เพื่อให้คนคนหนึ่งชนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในขณะนี้เราก็ต้องดูกันให้รอบวง เพราะเนี่ยนะครับทุกอย่างไม่ตรงกับ ที่เป็นเงื่อนไขข้อตกลงกันมาตั้งแต่ต้นอันหยิบยกมาเป็นข้ออ้างในการให้เดินทางกลับมาในประเทศไทย และให้เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเนี่ยนะครับปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ย ซึ่งแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ เราเองจะเห็นได้อย่างชัดเจนคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภา
อืม
แต่เข้าใจว่าก้าวไกลเนี่ยจะไปก่อนยี่สิบเก้า
เออ
เพื่อเพื่อเกิดเรื่องหนึ่งไปเสียก่อน วันหลังจากวันที่ยี่สิบเนี่ย ถ้ามันไม่มีท่าทีใดๆนะครับ แล้วเราก็ดูปรากฏการณ์วันที่ยี่สิบเก้า
อืม
และถ้าวันนั้นถ้ายังไม่มีอะไรอีก แสดงว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของ อย่างอื่นแล้ว
ใช่
คือเรื่องปัจจัยต่างๆเนี่ยนะครับที่เรามองเห็นขนาดนี้เนี่ย ระหว่างการยึดอำนาจกับการตื่นตัวของประชาชนเนี่ย ใครจะมาก่อนกัน
อืม
แน่นอนที่สุดนั้น ประชาชนนั้นเป็นเสรีชนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก
ใช่
แต่การก่อตัวตามลำดับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะหลากหลายเรื่องราวเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าจงใจจะสร้างเรื่อง
ใช่ใช่
ไม่ว่ากรณีเนี่ยนะครับเรื่องพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเนี่ย
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามรัฐบาลน้ำหน้าแบบนี้ ก็ขนาดรัฐบาลเสื้อแดงม้วนเดียวจบยังไม่กล้าเลย
เออใช่
แต่รัฐบาลอุ้มสมแบบนี้คณะยึดอำนาจประธานให้เนี่ย การเสนอเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเพียวๆเปล่า พี่เข้าใจไหม
เออ
ลำพังผู้ช่วยรัฐมนตรี ลำพังรัฐมนตรี
อืม
พี่ว่าเขาเขากล้าไหม
ไม่กล้า
อ่าเห็นไหม ดูเสมือนหนึ่งว่า เอาสวนแต่เรามองไป แต่ปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับพอมองไปไปอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นเป็นเป็นการรู้เห็นกันนะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับก็เป็นการทายท่า มีข่าวเรื่องปฏิวัติก็ จะสั่งพักราชการ และสั่งพักได้ที่ไหนอ่ะ
แสดงว่ามี
อ่า
แสดงว่าตอนนี้มี
มีอาการไง รู้ไง ก็ก็สิ่งที่ดำเนินการกันมาทั้งหมดเอาสมมติว่าสุทินกำลังจะไป
อืม
นะครับ คนใหม่กำลังจะมา
อืม
และต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสุทินคลังแสงก็มานั่งเขามีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้นำเหล่าทัพนะ
อ่าดีดีอันนี้ยอมรับว่า
ค่ะ
นะครับและก็เป็นมาตุรสวาจา
ดี ใช่
และก็สร้างภาพไปกองทัพในดู
อืม
อ่อนโยนมากขึ้น
ใช่
นะครับโดยท่วงทำนองความเป็นครูของสุทินคลังแสงเนี่ย แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยสมมติว่าจำเป็นจะต้องไป
อืม
เอานี่มองอีกมุมหนึ่งนะจำเป็นจะต้องไป มิตรไมตรีทั้งหลายซึ่งดีอยู่แล้วจะหาเรื่องให้โกรธเคืองกันทำไม
ใช่
เพราะใครก็รู้ว่ากฎหมายฉบับนี้มันไม่มีทางแก้ได้
อืม
และถ้าแก้ได้ก็ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น
ใช่
ปัญหาว่าหลักคิดนี้มาจากไหนก่อน และต้องการอะไร นะครับเพราะว่าการเสนอกฎหมายเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับจะโดยความเห็นของหน่วยงานอะไรก็ตาม
อืม
จะต้องใช้เสียงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องลงนามเนี่ย เราก็ต้องดูต่อ คือเงื่อนไขข้อเสนอต่างๆแม้ว่าจะอธิบายอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย มันไม่สมเหตุสมผลทั้งสิ้น คือคนกำลังจะคนกำลังมีชื่อว่าจะไปอ่ะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ มาเล่นบทยักษ์เนี่ยซึ่งเล่นเล่นบทครูที่ดีมาโดยตลอดอ่ะ
แต่ว่าถ้าเอาความเห็นผมเนี่ยผมถือว่า งานเนี่ยมันเป็นงานฉุกเฉินนะ เพราะว่า เพราะว่าเอางี้ไอ้รายละเอียดที่เขาพูดมาเนี่ยมันเขียนแบบลวกๆ
ครับ
เขียนลวกมากเช่นเรื่องคุณสมบัติว่าจะต้องไม่ยาเสพติดไม่ค้ามนุษย์ไม่อันนี้
ไม่นี่พื้นฐาน
อันนี้มัน ก๊อปมาแล้วก็มาใส่ถ้อยคำให้มันดูนะพื้นฐานคือทำแบบลวกๆเลย
อ่า คือคนมีพฤติการอย่างนี้อย่าว่าแต่เป็นนายพลเป็นพลทหารยังไม่ได้
เออเดี๋ยวมันลวกๆมาก
เออ เออ
เหมือนเพิ่งคิดอย่างเงี้ยเหรอคะเพิ่งคิดที่จะทำอืม
มัน ใช่ใช่ใช่กระทันหันกระทันหัน
และการให้ข่าวเนี่ย มันให้ข่าวโดยโดยผ่านช่องทางของผู้ช่วยรัฐมนตรีนะ เออลองลองเรียงดูดิลองเรียงดูดิ นะครับ และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ว่าอะไรจึงเป็นปัจจัยคือคือลีลาแบบนี้เนี่ยเราเราต้องดูละเอียด
ใช่
ตอนแรกเนี่ยนะครับผมว่าอ๋อถึงไหนก็โยนเกิดแรงกระเพื่อม แต่ว่าเนี่ยนะครับมันมันก็จะมีมากกว่านั้น
ใช่
เพราะวันถ้าในบางเวลาเนี่ยนะครับ ถ้าการดิวที่มันเดินมาถึงจุดและคิดว่าแข็งแรง ทุกอย่างนี่นะครับดูเสมือนว่าเบ็ดเสร็จมันเป็นก็ใหญ่อ๋อจำได้จะมีข่าวเนี่ย เหมือนสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวันอ่ะศูนย์หนึ่งสี่สามมีปัญหามาก นะครับพวกนี้กินข้าวทุกวันพุธ ตั้งพลเอกอาทิตย์กำลังเอกมาเป็นรัฐมนตรีช่วยความจริงในรัฐมนตรีว่าการนายกที่นั่งควบตัวเองก็จัดการได้
ใช่
แต่ว่าการสร้างแรงกระพือนั้นเนี่ย นะครับ คือบรรดาการยึดอำนาจความจริงก็ง่ายได้แต่ว่าการให้เหตุผลนั้น
นะ
ก็เป็นเรื่องอื่นปัจจัยที่ผมเล่าให้ฟัง
ใช่
ไม่ว่าเรื่องกรณีขัดพระบรมราชโองการไอ้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับนี่ก็จิ้มตรงไหนก็โดนตรงนั้น
อืม
นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องราวอื่นๆที่มันปรากฏมากมายเนี่ย ที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ผมว่าแค่หยิบยกเรื่องนี้แต่ลึกๆเนี่ย
อืม
เข้าไปแย่รังแตนแล้ว
ใช่
ว่าบัดนี้อ๋อมีปัญหามีปัญหาเดี๋ยวเจอเรื่องนี้เลย
อืม
เห็นไหม ซึ่งการทายท้าในลักษณะก็สมัยแข็งแรงยังเอาตัวไม่รอด ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญประเทศนี้มีนายกคนเดียว พวกเข้า หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับ คือไอ้กฎหมายฉบับนี้ก็เป็นผลจากจากเรื่องพลเอกสุรยุทธ์นั่นแหละ
ใช่
นะครับในการเข้าไปซัด กับฝั่งพม่าเนี่ย นะครับแล้วก็ความเป็นจริงนั้นเนี่ย ความเป็นจริงรัฐบาลไทยต้องปกป้องผู้บัญชาการทหารบกไทยนะ
เออใช่
จะอย่างไรก็ตามแต่ว่าปรากฏว่าผู้บัญชาการทหารบกไทย นะครับถูกปลดออกจากจากตำแหน่งเหลือผู้บัญชาการทหารสูงสุดตำแหน่งเดียวเห็นไหม วิธีการเนี่ยนะครับในศึกนั้น แต่พอเนี่ยนะครับพอยึดอำนาจสิบเก้ากันยาพลเอกสุรยุทธ์มาเป็นนายกเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ยังไงก็ต้องเกิด
อืม ใช่
แต่มันชี้ให้เห็นว่าในสงครามกองทัพภาคที่สามกับพม่าในวันนั้นเนี่ย
อืม
นะครับคือความเป็นจริงทางผู้นำรัฐบาลไทยเนี่ย ซึ่งอาจจะกล่าวอ้างในขณะนั้นว่า ผู้นำพม่าได้มาเยือน
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเมื่อมันมีเหตุที่ชายแดนเนี่ย
อืม
นะครับกระทบกระทั่งแล้วก็ซัดกันเนี่ย คือวันนั้นเนี่ยนะครับรัฐไทยเนี่ย จะทำนะครับจะทำอย่างไรก็ตามแต่ไม่ใช่ปลดผู้บัญชาการ
ใช่
ฐานบกนะ
ใช่
นั่นก็เป็นบาดแผลใหญ่ นะครับเป็นที่มาของกฎหมายฉบับนี้เลย
ใช่ใช่
พอมาวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ ก็อ่านออก นะครับไอ้คนที่นั่งเป็นผบ.ต่างๆมันมันไม่รู้สึกอะ
เออ
นะครับเพราะว่าบัดนี้ทุกอย่างมันก็ลงตัวกันโดยสภาพและวันอย่างที่ผมบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่าว่าได้มาแบบม้วนเดียวจบนะ
อืม
ก็ไม่กล้าไปแตะต้องเรื่องนี้เลย แต่ว่ากรณีรัฐบาลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองสว
อืม
พรรคที่พรรคเพื่อเพื่อเพื่อไทยก็ไปชี้หน้าเขาพรรคสืบทอดอำนาจยังไงก็ไม่จับมือ ด่าสาดเสียสาดสาดเสียเทเสียบางคนขึ้นเวทีพูดคำถุยคำอะ
อืมใช่
นะครับป่านนี้น้ำลายเลอะหน้ากันหมดแล้วเพราะมาอยู่ใกล้ ซึ่งตอนแรกพูดจึ๊บเฮ้ย ปราศัยดูเทปเก่าๆได้หลายคน ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาเดินมาถึงขนาดนี้เนี่ย เราเองก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า มันแปลงๆนะ
เอาแปลงที่เพราะว่าเพราะว่าถ้าฟังที่เขาพูดเนี่ย ผบทั้งหลายเนี่ยไม่มีความเห็นใดๆนะ
ค่ะ
เออกับเรื่องเนี้ย
อ่ะ
ค่ะ
การไม่มีความเห็นใดๆในทางหนึ่งก็คือว่ากูไม่เห็นด้วยนั่นแหละแต่มีมารยาท
อื
เออ
ม
คือคือมันมันไม่ มันหนึ่งมันไม่สมเหตุสมผล ใช่ไหมเอาเอาเหมือนเรากำลังจะไปอ่ะ
อืม
นะครับเดินทั่วไปนี่ก็ยากลำบากอยู่แล้ว
อืม
คนเป็นรัฐมนตรีถูกปลดเนี่ย
ใช่
นะครับ แล้วก็มันพูดง่ายๆว่าใจมันถอดไปครึ่งอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตัวเองก็ก็เป็นมิตรไมตรีที่ดีกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ นะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก่อนออกเนี่ยไปกระทืบเขามันเรื่องอะไร
อืม